ครอบครัวเปรียบดั่งต้นไม้ใหญ่ในเรือนชานที่เราอาศัยร่มเงา ยามลมพัดกรรโชก พายุโหมกระหน่ำ ก็ยังมีรากแก้วที่หยั่งลึก คอยยึดเกาะไม่ให้โค่นล้มง่ายๆ ในวิถีชีวิตที่เร่งรีบ วิ่งไล่ตามความสำเร็จภายนอก บางครั้งเราอาจเผลอมองข้ามความสำคัญของรากแก้วนี้ไป เสียเวลาไปกับรดน้ำพรวนดินต้นไม้ในกระถางเล็กๆ ที่พร้อมจะเหี่ยวเฉาได้ทุกเมื่อ ลืมไปว่าต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาแก่เรามาตลอดนั้น ก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่ไม่แพ้กัน เมื่อใดที่รู้สึกหดหู่ท้อแท้ ลองหันกลับมามองคนในครอบครัว เหมือนกับกลับมามองต้นไม้ใหญ่ที่เราปลูกไว้ในบ้าน เมื่อรดน้ำพรวนดิน ให้ความรัก ความเข้าใจ ความอบอุ่น ต้นไม้ก็จะผลิดอกออกผล ให้เราได้เก็บเกี่ยวความสุข ความร่มเย็นกลับคืนมา ดังสุภาษิตที่ว่า ปลูกเรือนต้องตามใจผู้อยู่ ปลูกอู่ต้องตามใจผู้นอน ครอบครัวก็เช่นกัน ต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์จึงจะมั่นคง ยั่งยืน และเป็นที่พึ่งยามยากได้เสมอ ฉะนั้นแล้วจงหมั่นดูแลรักษารากแก้วของครอบครัวให้แข็งแรง ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ก็จะคงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้เราได้พึ่งพิงไปตราบนานเท่านาน